ผมพูดเป็นภาพใหญ่ๆแล้วก่อนภาพกว้างๆว่าอุบัติเหตุ ที่เกิดขึ้น มันจะมีเหตุปัจจัยอยู่3ตัว
อืม
3 element ย่อย
ครับ
ก็คือ man
ค่ะ
อันแรก man ก็คือบุคคลนี่แหละ
Human error
human
อืม
ที่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนั้นๆอันที่2ก็คือ
อ่า
machine
ครับ
อืมค่ะ
ความบกพร่องของ เครื่องบิน
ครับ
หรือเครื่องยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนั้นอันที่3ก็คือ media หรือ environment
อืม
ก็รวมถึงสภาพอากาศด้วยหรือว่าสิ่งแวดล้อมอื่นๆที่มีเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความผิดปกติจน
ครับ อืม
เกิดเหตุนั้นหรืออาจจะเกิด ทั้ง3อย่างพร้อมกันก็ได้
อืม
ในเรื่องของแมนเนี่ยมันป้องกันได้ยังไงก็คือ ในการ ฝึกนักบินเนี่ยผมเชื่อว่า คนที่เป็นนักบินได้เนี่ยเก่งแน่ๆแล้วก็มีมาตรฐานเพราะ
ครับแน่นอน
ค่ะ
ว่าในการเมนเทนความเก่งของเขาเนี่ยก็จะมีการ ทดสอบ ทุกปีแล้วก็มีการตรวจสอบ
ครับ
ทุกปีว่า
ครับ
คุณสามารถที่จะทำงานกับเครื่องบินนี้ในสภาพที่ มีความผิดปกติความบกพร่องเครื่องยนต์ดับเครื่องยนต์ไฟไหม้หรือมีเหตุฉุกเฉินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุก
ครับ
วงรอบ1ปีจะมีการตรวจสอบกันแล้วก็มีการให้คะแนนด้วย ผมเชื่อว่า เรื่อง แมนเนี่ยก็จะ ค่อนข้างจะโอเคในเรื่องของมาตรฐานแต่ว่าความ ผิดพลาดของแมนก็ยังมีอยู่
ครับ
ความผิดพลาดก็อย่างเช่น ความประมาท
อืม
ความอะไรอะ หลงลืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีความ อะไรทั้งหลายที่ มนุษย์อาจจะเป็นปัจจัยอยู่